วันนี้พาเด็กๆมาทานข้าวนอกบ้านนะคะ วันนี้พี่จะได้กินสเต็กค่ะ นี่ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากๆเลย
อืมสลัดชิ้นใหญ่มากเลยผักเนาะ อืม นี่ค่ะสเต็กนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะน้องเฟย่า เป็นไงเฟย่าอร่อยไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะคะ นี่โซนผลไม้นะคะทุกคน
อันไหนล่ะ
หยิบมาค่ะน้องอยากกินแตงโมสีเหลือง อืมหยิบมา อืมเดินไปค่ะผลไม้เยอะมากเลย อืมแคนตาลูป อยากได้อะไรหยิบเลย
มีลูกน้อยหนาด้วย
ใช่
เต็ม
อืมเยอะมากเลย จะกินลิ้นจี่เปล่า ลิ้นจี่ลิ้นจี่จะกินไหมคะ ดึงได้ไหมคะ เดี๋ยวไปใส่ลิ้นจี่เลือกสวยๆนะ อืมเราไปเลือกดีๆนะเปิดถุงดีๆค่ะ
ใหญ่เกินไป
ใส่ดีๆระวังตกนะคะ ใส่ถุงเสร็จแล้วก็ไปที่ตรงนู้นตรงที่เขาชั่งกิโลค่ะ อืมที่ชั่งกิโลแล้ว นี่ก็ผักนะคะผักสดๆเลยค่ะ
เล็กนม
นี่นะคะผัก นี่แผนกผักค่ะเนาะ
ฟักทองมินิ
เออฟักทองลูกเล็กมากเลย
ดอกไม้สวยมาก
ไปทำไอ้นี่ไงไอ้อะไรสังขยาเหรอ
ดอกไม้จริง สวย
เออใช่ดอกไม้ค่ะนี่ค่ะดอกไม้สวย เขาเรียกฟักทองค่ะ ไปเดินไปดูอย่างอื่นอีกค่ะ เออนี่ก็ฟักทองค่ะ
ฟักทองยักษ์
ใช่ นี่ก็ไก่นะคะ แผนกไก่ค่ะ
ข้างล่างคือเหลือแต่สวย
เออก็เลือกสวยๆค่ะ
อันนี้ได้ไหม
เอาสดๆหน่อย เออนั้นเราเอาถุงลงไปข้างล่างเลยลูก เออนั่นแหละ เอามาอีกชิ้นนึงค่ะ สองชิ้นสามชิ้นนั่นแหละ
เอาสามชิ้น
เอาอีกชิ้นนึงลูก โอเคเอาไปที่ให้เขาชั่งกิโลเลยทีนี้ เออเออนั่นไปชั่งกิโลแล้วค่ะ นี่แผนกไก่ย่างนะคะแล้วก็ปลาทอดค่ะ โรตีสายไหมค่ะ นี่อาหารทะเลค่ะ ปลา
ปูมาปลาปลาอะไรอ่ะปลาปลาจุกจุกอ่ะ
นี่ปลาหมึกค่ะ
ปลาปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกยักษ์อยู่นี่
อืม
หนวดใหญ่มาก
หนวดปลาหมึก
ใหญ่
ปลาหมึกยักษ์
ทอดที่นี่สดมองไม่ค่อยเห็นเลยน้ำแข็ง ไปขึ้นไปดูข้างบนดีฝ่าไปพะยาจ๋า นี่แผนกชูชีนะคะ นี่ชีสค่ะ นี่ทุเรียนหมอนทองค่ะ ช่วยถือจะกล้าพี่หน่อยพี่บอกเจ็บแขน ไปเราจะจ่ายเงินเลยไหมคะ ไปมาค่ะ ไปหาถุงหิ้วใส่ก่อนค่ะไม่มีถุง
ใส่ได้หรือเปล่า
ไหนอะ ไปมาค่ะ หนักไหมอะไปอะหนักแล้วไปพาเดินดูของตรงอื่นก่อนก่อน
อะไรเนี่ย
ปุ่น
เป็นเล
เต็มเลย
ไปมา หยิบมาเร็ว
อยากได้อ่ะมันเป็นเลอ่ะ เอานะหนึ่งอัน
ค่ะ เราไม่ซื้อของเยอะนะ ไม่ใช่แถวบ้านเราวันนี้เรามาเที่ยวกันไกลหน่อย เลยไม่อยากซื้อของไปเยอะค่ะ นี่ก็แผนกขนม
ด้านบนถุงใหญ่
อันนี้เรามาคิดเงินกันแล้วนะคะ วันนี้เราขอลาคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าอีกค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ